ผิดหวังกับสายมูนะคะ จนเลิกมูนะคะ อันนี้ไม่เป็นไรนะคะ ไม่ได้อันตรายอะไรนะคะ บางคนอาจจะดีก็ได้นะคะ เพราะว่าเรามูแบบผิดๆอะนะคะ เราแบบ มูอินแบบว่าคิดเองเชื่อเองหวังเองผิดหวังเองอะไรเงี้ยอ่ะก็เลิกไปเลยก็ได้นะคะ มันแบบเข้าใจยากอะเส้นทางเนี้ยมันเข้าใจยากนะคะ ก็ตัดความกังวลไปเลยนะคะ ก็ทำความดีอย่างเดียวนะคะแต่บางคนคือผิดหวังกับการทำความดีนะคะ ไม่ได้มูมากหรอกนะคะ ก็คือแค่ทำบุญไหว้พระสวดมนต์ปฏิบัตินะคะ แต่เมื่อทำแล้วมันไม่มีอะไรดีในชีวิตนะคะ ก็เลยกลายเป็นเลิกทำความดีแล้วไปเวดาร์กเลยนะคะ ไปแบบโอ้โหนะคะ กินเหล้าอะไรแบบในเมื่อทำความดีแล้วมันไม่ได้ผลก็ นะทำชั่วมันเลยละกันอะไรเงี้ยนะคะ อันนี้อันตรายนะคะ อันนี้อันตรายมากๆ ดังนั้นนะคะ คือความดีที่มันจะดีจริงๆอ่ะ มันจะต้องเป็นความดีด้วยปัญญา ความดีที่ไม่เป็นศีลพัตตปรามาสเนี่ยได้ยินบ่อยเนาะไอ้คำว่าศีลพัตตปรามาสหรืออะไรเนี่ย พี่มินก็ค่อยๆมาเก็ตๆจากการฟังเทศน์ฟังธรรม ศีลพัตตปรามาสก็ตอนแรกก็อ่ะไอ้เวลาอ่านนะมันก็ประมาณว่าเชื่อศีลพรตแบบผิดๆไอ้เราก็ศีลพรตแบบผิดๆไอ้เราก็นึกไปอ่ะพ่อแม่ครูบาอาจารย์เทศก็อ๋อแบบพวก ชีเปลือยหรืออะไรเงี้ยที่แบบนั่งทรมานตน อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่พอปฏิบัติธรรมปุ๊บเนี่ยมันละเอียดยิ่งๆขึ้นไปนะ มันเหมือนกับยังไงอะ ทำอะไรเพื่อเอาไว้แลกกับอะไรอะนะคะ อย่างเช่นเหมือนกับการปฏิบัติธรรมนะคะ เวลาที่พ่อแม่ครูบาอาจารย์ให้เราแบบดูเวทนา เวทนานุปัสสนาสติปัฏฐานอะให้ดูการเกิดดับดูอนิจจังทุกขังอนัตตาถ้า เนี่ยถ้าเราปฏิบัติถูกก็คือดูไปด้วยจิตที่เป็นกลางนะคะ แต่ว่าเวลาที่ มันกลายเป็นศีลพัตตปรามาสคืออะไรนะคะ ขอให้ข้าพเจ้าเอาชนะเวทนาได้นะคะ กลายเป็นตัวตนมานั่งเอาชนะเวทนา แล้วถ้าชนะได้แล้ว บางทีมีอธิษฐานต่ออีกนะ อธิษฐานต่ออีกถ้าชนะเวทนาได้ ขอให้ได้สิ่งนั้นสิ่งนี้ เนี่ยคือศีลพัตตปรามาส อย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ หรือว่าการแบบ นับถือเทพเจ้า หวังว่าเทพเจ้าจะดลบันดาลให้พ้นทุกข์อะไรอย่างเงี้ย เนี่ยก็คือเขาเรียกว่าเพราะว่ามีวิจิกิจฉาไง คือความสงสัยในเรื่องของกรรม การส่งผลของกรรม เราไม่เข้าใจเรื่องเหตุปัจจัย อย่างเงี้ยนะคะ มันก็เลยจึงมีเนี่ย มามีความเชื่อแบบผิดๆ เพราะต้องการการพ้นทุกข์ นะคะ หลายๆคนก็รู้นะว่าเทพก็ช่วยได้บ้าง ช่วยไม่ได้บ้าง แต่ก็หวังว่าไอ้ส่วนที่ได้บ้างมันจะมีโอกาสเป็นเราบ้าง <laughs> อะไรอย่างเงี้ย นะคะ มันก็ละเอียดอ่อนนะ ของพวกนี้มันก็ละเอียดอ่อนนะคะ แต่จริงๆแล้วทุกอย่างใช่ มันเป็นไปตามเหตุปัจจัย เป็นไปตามเรื่องของกรรม การส่งผลของกรรมนะคะ เนี่ยตรงเนี้ยนะคะ ส่วนในส่วนของคนที่เข้าใจบ้างและยังแบบ คือเขามีเหตุปัจจัยกับเทพมาเงี้ยเขาจะมีความเชื่อ ความเชื่อในที่นี้มันอาจจะเป็นประสบการณ์ส่วนบุคคลเนาะ อาจจะฝันถึง อาจจะมี ประสบการณ์อะไรแปลกๆที่เขายังเชื่อมโยงกันอยู่มันเชื่อมโยงกันด้วยบุญสัมพันธ์แต่ก็เข้าใจ เรื่องกรรมนะว่าไม่ได้ช่วยกันได้ตลอดอะไรประมาณอย่างเงี้ยก็อนุโลมเนาะอนุโลมนะคะเนี่ยดังนั้นนะคะ เราก็ต้อง นะคะพยายามนะคะปรับปัญญาของเราในการทำความดีทำความดีแบบไม่มีตัวตนไปยึดถือตัวตนไปยึดถือกันเนี่ยไปนั่งกดดันความดีเหมือนกับไปนั่งขอพรกับความดีอะนะคะเหมือนกับเรามีตัวเราเข้าไปบังคับผลของการทำความดีว่ามันจะต้องออกผลใน3วัน7วันเนี่ยคือการมีตัวเรา มู่มันยากนะเนี่ยพี่มิ้นก็ปฏิบัติธรรมมาตั้งแต่ เท่าไหร่แล้วเนี่ย นะคะก็เพิ่งจะมาค่อยๆเข้าใจไอ้พวกเนี้ยนะคะ ฟังเทศไปอะไรต่างๆนานาเราเองเรามีเราเองเราผิดเองอะไรเงี้ยเรานั่ง นะแบบยังไงพอมาฟังเทศบ่อยๆอย่างเงี้ยก็เข้าใจแล้วอ๋อ ทุกอย่างเนี่ยเรามีเราออกแบบไว้หมดเลยนะคะความมีเราเนี่ยแหละคือตัวปัญหานะคะ และความมีเราก็คือเป็นผู้ที่อยากจะได้สิ่งสิ่งนั้นสิ่งสิ่งนี้ ตามแบบที่เราคิดแต่เราไม่เข้าใจเรื่องเหตุปัจจัยว่าเราเคยทำกรรมเอาไว้อะไรแบบเนี้ยเนี่ยมันก็ค่อยๆเก็ตแล้วก็คลี่คลายไปเรื่อยๆนะคะดังนั้นเนี่ยปรับ mindset เกี่ยวกับเรื่องของการทำความดีใหม่ต้องเข้าหาพ่อแม่ครูบาอาจารย์ต้องปฏิบัติธรรมนะคะแบบเข้าใจนะคะถ้าปฏิบัติธรรมแบบเนี่ยอ้อนวอนเนี่ยนะคะมันจะกลายเป็นความผิดหวังทันทีแต่ถ้าเราปฏิบัติธรรมไปแล้วมันเกิดความสบายใจปฏิบัติธรรมไปแล้วมันเกิดถึงมันไปสู่จุดที่ละตัวตนไปเรื่อยๆเนี่ยอันเนี้ยเราจะเข้าถึงสู่กระแสแห่งธรรมะที่มันให้ความสุขกับเราแม้มันจะมีเรื่องทุกข์เข้ามาหาเราได้นะคะก็สู้ๆกันต่อไปนะคะพี่มิ้นอยากให้ทุกท่านปฏิบัติกับพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะไอ้ที่พี่มิ้นมาเล่าๆเนี่ยเป็นการแค่รีวิวว่าเราแบบ มีความสุขขึ้นนะคะแต่ก็ยังมีทุกข์อีกเยอะนะ จากการปฏิบัติแบบนี้นะคะก็เป็นกำลังใจทุกท่านค่ะ